ผมเชื่อครับว่าหลายคนอาจจะคิดว่าการตกหลุมรักเนี่ยเป็นเรื่องบังเอิญใช่ครับบางครั้งมันเป็นเรื่องบังเอิญครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วครับการตกหลุมรักนั้นมันสามารถเป็นเรื่องที่จงใจได้ครับแต่ว่าคุณต้องรู้ทริคบางอย่างซึ่งวันนี้ครับผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าทริคนั้นคืออะไรและผมต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ทำได้จริงมีหลักฐานและงานวิจัยรองรับแบบชัดเจนว่าทำไมการตกหลุมรักมันถึงสามารถเป็นเรื่องที่จงใจและตั้งใจทำได้และผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยทำแล้วแต่ว่าคุณไม่รู้ตัวว่าคุณทำมันแต่สุดท้ายความรักมันก็เกิดเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันคืออะไรก่อนอื่นครับผมต้องขอเฉลยก่อนครับว่ามันเป็นเพราะอะไรและสิ่งที่สำคัญกว่าการเฉลยนั้นก็คือสาเหตุครับว่ามันคืออะไรเฉลยนะครับการตกหลุมรักสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายมากขึ้นถ้าหากว่าการเดทนั้นมีความน่าตื่นเต้นครับคุณคงจะงงใช่ไหมว่ามันเป็นเพราะอะไรเวลาที่คนเราตื่นเต้นนะครับร่างกายของคนเราจะหลั่งสารอะดรีนาลีนออกมาซึ่งไอสารอะดรีนาลีนเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์นะครับมันดันไปใกล้เคียงกับฮอร์โมนความรักครับมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนเราถึงตกหลุมรักกันเวลาที่คนเราตื่นเต้นผมเชื่อครับว่าในชีวิตจริงของคุณน่ะคุณอาจจะเคยหลงทางกับเพื่อนหลงทางกับแฟนหรือไปเข้าค่ายไปทำอะไรที่มันลำบากลำบากด้วยกันกับคนกลุ่มนึงไม่ว่าจะไปเป็นคู่หรือไปเป็นกลุ่มคุณรู้สึกไหมครับว่าในสถานการณ์ที่ยากลำบากตื่นเต้นเครียดมันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณรักกันเร็วกว่าปกติความผูกพันแนบแน่นมากกว่าปกติคุณจะเห็นเลยครับว่าคนที่เข้าค่ายทหารด้วยกันเนี่ยจบค่ายมาเนี่ยเขาจะรักกันมากๆเพราะเขาผ่านความรู้สึกเหล่านี้ที่เกี่ยวกับสารอะดรีนาลีนเนี่ยมามากมายคุณฟังมาคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอวะเดี๋ยวเรามาดูหลักฐานกันครับว่ามันเป็นไปได้จริงๆไหมมันมีงานวิจัยอันนึงครับที่ชื่อว่า the bridge experiment ครับโดยเป้าหมายของงานวิจัยนะครับคือต้องการหาคำตอบว่าความตื่นเต้นของคนเราเนี่ยมันส่งผลต่อแรงดึงดูดทางเพศจริงไหมเขาเลยเอาผู้ชายสองคนเนี่ยครับมาทำการวิจัยครับโดยการที่ให้ผู้ชายสองคนนี้เดินบนสะพานที่แตกต่างกันสะพานที่หนึ่งเป็นสะพานที่แคบไม่มั่นคงสูงและมีพายุทำให้สะพานเนี่ยเคลื่อนไหวตลอดเวลาและก็มีผู้หญิงสวยๆน่ารักน่ารักยืนอยู่ตรงกลางสะพานและสะพานที่สองครับเป็นสะพานที่มั่นคงแข็งแรงไม่สูงแถมข้างล่างนี่มีแม่น้ำด้วยแล้วก็เหมือนครับมีผู้หญิงสวยน่ารักน่ารักอยู่ตรงกลางสะพานและเขาก็ให้ผู้ชายเดินไปหาผู้หญิงที่อยู่ตรงกลางสะพานครับซึ่งแน่นอนครับว่าผู้ชายที่เดินสะพานที่หนึ่งเนี่ยทั้งเครียดทั้งตื่นเต้นเพราะมันสูงไงและมันน่ากลัวแต่ผู้ชายที่เดินสะพานที่สองเนี่ยคือไม่รู้สึกอะไรเลยและขณะที่อยู่บนสะพานนะครับทีมงานก็เตรียมให้ผู้หญิงเนี่ยให้เบอร์โทรศัพท์ผู้ชายไปงานวิจัยจบเพียงเท่านี้ครับคุณอยากรู้ไหมครับว่าผลเป็นยังไงผลวิจัยคือสถานการณ์ที่ตึงเครียดและน่าตื่นเต้นทำให้ผู้หญิงที่อยู่บนสะพานเนี่ยมีความน่าดึงดูดทางเพศมากขึ้นเพราะผลของมันคืออะไรรู้ไหมผลของมันคือผู้ชายที่เดินบนสะพานที่สูงและมีภาวะที่เครียดและตื่นเต้นเนี่ยเขาโทรหาผู้หญิงที่ยืนอยู่บนสะพานมากกว่าและบ่อยกว่าผู้ชายที่เดินบนสะพานที่ไม่ได้มีความน่าตื่นเต้นอะไรเลยนั่นก็เพราะว่า สารอะดรีนาลีนมันเป็นสารที่คล้ายกับฮอร์โมนความรัก มันเลยทำให้การตกหลุมรักนั้นเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น เมื่อรู้แบบนี้แล้วนะครับ คุณพอจะเริ่มเห็นทางใช่ไหมครับว่าเวลาที่เราไปเดทกับผู้หญิงเนี่ยเราควรทำให้สถานการณ์มันน่าตื่นเต้น เพราะแน่นอนว่าถ้าหากว่าเดทมันน่าตื่นเต้น มันก็มีโอกาสสูงมากขึ้นที่คุณจะจีบเขาติด เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คุณต้องไปคิดให้ดีว่าทำยังไงให้การเดทน่าตื่นเต้น ถ้าหากว่าใครสนใจปรึกษาปัญหาความรักกับผมแบบส่วนตัว สามารถแอดไลน์มาที่ ไลน์ แอด Chong Charis ตรงนี้ได้ครับ หรือสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ตรงนี้ได้เลยครับ ผม Chong Charis ครับ